เชื่อแน่ค่ะว่าในวันหยุดยาวช่วงนี้นะคะก็มีกิจกรรมในวันสำคัญของคนไทยทั้งประเทศนะคะแน่นอนพรุ่งนี้คนจะต้องเยอะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทางด้านของขสมก.มีการจัดเดินรถเฉพาะกิจให้บริการฟรีสองเส้นทางอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้เดินทางมาวางพวงมาลาและถวายราชสักการะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าค่ะ ตามที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเดินทางมาวางพวงมาลาและถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า เขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะทางด้านขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ได้จัดเดินรถโดยสารธรรมดาวิ่งให้บริการฟรีในเส้นทางเดินรถเฉพาะกิจนะคะจอดรับส่งทุกป้ายจำนวนสองเส้นทางด้วยกันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเดินทางมาวางพวงมาลาและถวายราชสักการะณอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าโดยจะจอดรับส่งบริเวณประตูทางเข้าอุทยานเฉลิมพระเกียรติฝั่งถนนพระรามที่ห้ามีรายละเอียดดังนี้ค่ะเส้นทางที่หนึ่งค่ะจะรับบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะราชวิถีถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะคะเส้นทางที่สองจะรับส่งทางวงเวียนใหญ่ถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรติค่ะโดยรถเฉพาะกิจทั้งสองเส้นทางนั้นจะให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยปล่อยรถออกวิ่งทุกๆ ยี่สิบ นาทีถ้าต้นทางคันแรกนะคะจะให้บริการเวลา แปดนาฬิกาคันสุดท้ายให้บริการเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่ถ้าปลายทางค่ะรถคันสุดท้ายจะให้บริการเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่ทั้งหมดค่ะ
ตรวจสอบเส้นทางกันได้นะคะ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ใช่